ครับไปติดตามความเคลื่อนไหวต่อไปกันนะครับคุณผู้ชมครับกรุงเทพมหานครได้มีการ ขยายเตียงเพิ่มนะครับพร้อมยกระดับการนำผู้ป่วยโควิด -19 เข้าสู่ระบบการรักษาครับ พลตำรวจโทโสภณ พิสุทธิวงศ์รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานในการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การระบาดโควิด -19 นะครับ โดยในที่ประชุมสำนักอนามัยก็ได้มีการรายงานถึงสถานการณ์การติดเชื้อโควิด -19 แล้วก็มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของสถานพยาบาลนะครับเพื่อรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 ภายในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยนะครับทางนี้กรุงเทพมหานครก็ได้มีนโยบายในการเตรียมความพร้อมศักยภาพการขยายเตียงเพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด -19 หากมีแนวโน้มจำนวนผู้ติดเชื้อนั้นเพิ่มสูงขึ้นโดยผู้ติดเชื้อไม่มีอาการหรือว่ามีอาการน้อยเป็นผู้ป่วยระดับสีเขียวก็จะมีการ ดูแลที่บ้านนะฮะหรือว่าเข้าสู่ศูนย์พักคอยของชุมชนซึ่งในส่วนของผู้ติดเชื้อที่เข้าสู่ระบบการรักษาแบบ Home Isolation ก็จะได้รับการดูแลจากศูนย์บริการสาธารณสุขทั้ง 69 แห่งคลินิกอบอุ่นและโรงพยาบาลทุกสังกัดปัจจุบันมียอดสะสมนะครับ 55,539 รายอยู่ระหว่างการรักษา 22,623 ราย จำหน่ายสะสม 32,916 รายแล้วก็จากสถิติผู้ป่วยที่อยู่ระหว่าง Home Isolation ยังไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับ นอกจากนี้ที่ประชุมก็ยังได้มอบหมายให้ 50 เขตนะฮะได้มีการเร่งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนนั้นได้รับทราบการเข้าถึงวัคซีนเข็มที่ 3 ของกลุ่ม 608 ในกลุ่มเด็กให้เป็นไปตามที่ครอบคลุมมากที่สุดนะครับซึ่งการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 สามารถที่จะลดการระบาดและก็ลดความรุนแรงของอาการลดการเสียชีวิตได้รวมทั้งเน้นย้ำช่องทางการติดต่อหากพบว่าตนเองติดเชื้อโดยสามารถโทรแจ้งได้ที่สายด่วนสปสช.นะฮะ1330 กด14แล้วก็ที่สายด่วนศูนย์เอราวัณ1669 กด2และศูนย์ EOC ของ 50 สำนักงานเขตได้ตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วยครับ อันนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะในการเพิ่มศักยภาพการเพิ่มเตียงขยายเตียงต่างๆพื้นที่ที่จะรองรับผู้ป่วยหากมีการติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ